ฮัลโหลครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Sleeping Dogs เราหายไปนานมากกับเกมนี้ไปเราไปรับรถกันฮะ เอาเป็นรถคันนี้ละกัน Here we go ไปฮะเดี๋ยวเราไปรับ quest กัน หลบหน่อยลุงลุงยืนทำอะไร ปังเรียบร้อย เป็น quest ที่ต้องเอารูปปั้นไปคืนให้ฉินฝูนะฮะ โอเค มาถึงกันแล้ว ก็ไปหาท่านอาจารย์กันเถอะ
I found one of your statues.
ผมเจอรูปปั้นอันหนึ่งครับ
The snake.
งู
I am grateful.
ขอบคุณ
I promised myself I wouldn't train members of the Triads anymore.
ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะ ไม่ฝึกให้กับสมาชิกของไตรภาคีอีกต่อไป กำเดียวก็ แย่พออยู่แล้ว
Not good for one's karma.
What makes you think I'm in the Triads?
อะไรที่ทำให้อาจารย์คิด ว่าผมเป็นไตรภาคีล่ะ
Don't lie to me.
อย่า โกหกฉันเลย
If there are things you can't reveal,
อะไร ที่นายยังเปิดเผยไม่ได้ ก็ไม่ต้องแต่อย่าโกหก
don't. But never lie.
How do we talk about the things I can't reveal?
แล้วเรามาคุยเรื่องที่ผมเปิดเผยไม่ได้
You don't need to.
กันยังไงกัน ไม่ จำเป็นต้องคุย
I knew you well once.
ฉัน รู้จักนายอย่างดี
I don't believe people change that much.
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้น
I
ผม ซาบซึ้งในความเชื่อของอาจารย์นะครับ
appreciate your faith.
What would you like to learn?
เรามาเลือกท่าไม้ตายที่เราจะเรียนกันดีกว่า อันไหนดีอะ อันบนก็ง่าย แต่ว่าอันล่างดูจะเท่กว่า แต่มันต้องใช้คีย์บอร์ดด้วยอะ เป็นการเข้าสกัด แต่ข้างบนเป็นสตันยอดหน้าเลยนะ ไอเดีย แต่ข้างล่างก็อยากได้ดูเท่ดี อันนี้แล้วกัน ไป เริ่มเรียน กดชิปค้าง กด F
See, you have studied Wu Chu,
อ๋อ
ancient master of defeat.
ไม่ทันอะ กดชิป กด F แล้วก็ค้าง ไม่ทัน เฮ้ย สมองไม่ทัน ชิป
Sun Tzu says,
F
first, push yourself beyond
ง้าง หมัด โอเค กด ค้าง
your face.
มา
That seems the problem.
ต่อ ชิป F แล้วก็ค้าง พัวหนึ่งที
You are the first student I've had who might improve
อ๋อไม่ได้ จับแล้วเขามาอีกปล่อยไปก่อนแล้วกัน
by studying in California.
มันไม่ปล่อยอ่ะ ปล่อยยังไงวะ
Woo! Too much time with your girlfriend.
เฮ้ย เอาไปโดนเพื่อนอีกขอโทษ
Only abstinence will cure you. And in your case, might not be enough of a change.
F มันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว ชิป F แล้วก็ค้าง
On my
พัว มา โอ้ โดนลุมแล้วทีนี้ อุ๊ย โดนถีบก่อนเลย มา ลงไปเลย โดนเตะอีก อุ๊ย ลืม อุ๊ย ไม่ได้เล่นหลายวัน กดปุ่มไม่ทัน อุ๊ย มา บิน อุ๊ย
Your disgrace knows no limits.
ง้าง หมัด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมา มา ลงไป ง้างหมัด
Understanding of incompetence
อุ๊ย โดนเตะ
grows by the minute.
ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ อย่าห้าว อย่าห้าว มาสิท่าโดนถีบหน้า อุ๊ย อ้าวอ้าว
Are you studying?
อะชั่ว ลงไป ง้างหมัด อะเยอะ อุ๊ย โดนถีบอยู่ อุ๊ยอุ๊ยอ้าว ไม่โดน
Your resistance
อายา อายา
is impressive.
อะชุง้างหมัด เรียบร้อย ตายกระจุยกระจายเลย
Please stop by again if you find one of my statues.
ไว้กลับมาอีกถ้านายเจอรูปปั้นนะ เรียบร้อยฮะสำหรับการฝึกท่าใหม่ เป็นท่าที่เอาไว้เข้าสกัดคู่ต่อสู้ ไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปรับ quest การดักฟังกันต่อฮะ นี่เป็น quest ของเนื้อเรื่อง Let's go มาถึงกันแล้ว
歡迎光臨。
ยินดีต้อนรับ มี อะไรให้ช่วยไหม
Can I help you with something?
Yeah. Are you Ping?
ครับ
<laughs> No,
ใช่คุณปิงหรือเปล่า
there's no Ping.
ไม่ ไม่มีใครชื่อปิง หรอก
How about the owner then?
แล้วเจ้าของร้านล่ะ
I'm the owner,
ฉันนี่แหละเจ้าของร้าน
just not Ping.
แค่ไม่ได้ชื่อปิง
All right, not Ping.
ก็ได้ ไม่ใช่ปิง
I'm picking up hardware for Orange Lotus.
ผมมาเอาฮาร์ดแวร์
You know it?
Orange Lotus?
ให้ Orange Lotus แน่นอน
Sure.
นี่เป็น ของค่อนข้างซับซ้อนนะแน่ใจนะ
This is some pretty sophisticated stuff.
ว่าจะจัดการ
Sure you can handle it?
ได้
I'll manage.
ผมจัดการได้
My number's on the package. You need a hand getting slot X into socket Y?
เบอร์โทร ฉันอยู่บนกล่องถ้าอยากให้ช่วยเรื่อง สล็อต X ไป
Give me a call.
Socket Y
Did you get the bug? I got it.
ได้ที่ดักฟังมาไหม ได้มาแล้ว อ้าว แล้วมาวิ่งชนเรา คือ ขโมย อ้าว ขโมยเครื่องดักฟังเฉย เราต้องวิ่งตามใช่ไหมเนี่ย ปรึ๊บ เอื้อ เว้ย เอื้อ แล้วดูทางที่มันเลือก โอ้โห โอ๊ย โอ๊ย เอ้ย เราไปผลักเขา อ้าว ผลักไปด้วยเลย อ้าว ไป หลบหน่อยครับ หลบหน่อยครับ อะยอ
Ice cream! Special discount for men with nice shoulders.
เหินฟ้า อะยอ อุ๊ย มันไปผลักคนเฒ่ากระเด็นเลยอะ เอือ หยุด มาให้ฉันจับซะดีๆ เจ้าหัวโล้น โอ้ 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 วิ่งโคตรไวเหอะ มึงได้ตายตรงนี้แน่ มา ใครกันแน่ที่จะตาย มา เอ้ย ถีบไปหนึ่งที อุ๊ย ไม่ทัน มา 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 อุ๊ย โดนต่อยท้อง อุ๊ย มาสิ ตีเข่า ต่อยหน้า ถีบไปอีกที มา มาสิ มา จระเข้ฟาดหางเลย อุ๊ย ตบด้วยกระเป๋าเหรอ มา มา เอือ เฮ้ย รับได้ มาสิ หยิบกระเป๋า โทรหาเรมอนนะ ต่อเรมอน
Did you get the bug?
I got it.
ได้ที่ดักฟังไหมได้มาแล้ว
Our surveillance team reports that you should be able to get onto the roof from the construction site next door.
หน่วยสอดแนมของเราบอกว่านาย สามารถขึ้นไปบนหลังคาจากเขต ก่อสร้างด้านข้าง
Whatever you do,
ไม่ว่าวิธี
don't let them see you planting that bug.
ไหนอย่าให้มันเห็น ตอนนายวางเครื่องดักฟังเด็ดขาด
No shit.
รู้นา ไม่ต้องมาสอนเวยฮะ เวยเก่งสุดๆไปแล้ว ไปเดี๋ยวเราวิ่งไปที่จอดรถกันดีกว่า เดี๋ยวเราเอารถตัวเองไปดีกว่า ไม่อยากงัดรถชาวบ้านอะ ที่จอดรถก็อยู่ไกลเหลือเกิน นี่ไหว้หรือยัง นี่ไหว้แล้ว โอเค เห็นไม่ได้ฮะ เห็นเราต้องไหว้ รับรถค่ะ ไปรถคู่ใจคันเดิม ไปเลย Let's go ถึงที่เรียบร้อยฮะ ปีนขึ้นไปที่เขตก่อสร้าง เพื่อไปที่ Golden Gate ทางไหน อ่ะไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ๋อ นี่ไม่เห็น เหินฟ้าอีกแล้ว ตรงนี้ ไหนวะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ทางไหน ทางตะกี้แหละ ถูกแล้ว ปั๊บ เว้ย กระดูกกระเดี่ยวไม่มีแรงแล้ว Let's go อะชึบ ปึ๊บ เอือ อะจึ๊บ เฮ้ย มีกล่อง มีกล่อง ขอแวะแป๊บหนึ่ง ได้มา 1,000 ปั๊บ อะ ชั่ว
How'd the bus thing go?
เรื่องรถบัสเป็นไงบ้าง ก็ดี
We can fight, huh?
โอ้ย เอาอยู่ใช่ไหม ใช่
What?
อะไรเปล่า
Hey, don't try that shit. You got something to say, talk.
เฮ้ยอย่ามาแถ เฮ้ บอกฝั่งชนะ มันง่ายเกินไป ไอ้นี่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ช่วงที่ด็อกอายเปิดเราพอดีเลยเนี่ย ไม่ใช่มาจากที่ไหนหรอก โอฟอริตี้ ฉันรู้จักเขาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ปึ๊บ ได้รูปปั้น ไปไหนอะ ไปที่ระบายอากาศ
Hey, I'm getting some noodles from the kitchen. You want some?
Sure. Why not?
What kind?
ไข่น็อต ไข่ น็อต
They're fucking noodles, Vincent. Whatever's back there.
I kind of feel like.
จับเวลาด้วยนะ
So get pork.
You want pork too?
有冇搞錯啊？
ติดเครื่องดักฟังเข้าไป แบบตรงนี้ เอ้ย นี่ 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 ได้แล้ว นี่ เฮ้ย อันนี้ง่าย ง่ายกว่าแฮกรหัสอีก โอเค ปิดขันคืน เรียบร้อย ปลดล็อกประตูหลังร้าน เลย นี่ แหมโคตรง่าย ออกจากร้านอาหาร กระโดด อ้าว แค่นี้เหรอ อ้าว เสร็จแล้ว อ้าว โอเครับรถ เราไปที่ quest ตำรวจกันดีกว่า อ้าว มาชนรถเราทำไมล่ะ เดี๋ยวเราไปทำ quest อื่นกัน Let's go อุ๊ย เกือบ มาถึงแล้ว ชนถังขยะเข้าไปเรียบร้อย ไป เราขึ้นชั้นบนกันฮะ
Inspector.
Away.
สารวัตรเว้ยดีใจที่คุณมา
I'm glad you're here.
พอรู้อะไร เกี่ยวกับการแข่งรถ
What do you know about the underground racing circuit?
ใต้ดินบ้าง
Well, they drive fast.
ก็ขับรถกันเร็ว
Occasionally they crash into something.
บาง ครั้งก็มีการบวกกันบ้าง
Yeah, and occasionally they end up killing each other.
ใช่และบาง ครั้งก็ลงเอยด้วย การฆ่ากันเอง
Well, that's manslaughter at best.
ฆ่าคนโดย เจตนาเลยแหละ
But these last couple of files don't feel like manslaughter to me.
แต่ข้อมูล 2-3 ไฟล์มันดูไม่เป็นแบบ นั้นน่ะสิ
It's got more of a
ดูเหมือน
deliberate feel to it.
You want me to check it out?
อยากให้ผมไปเช็คดูไหม
Yeah.
ได้
Get into the circuit and see what you can find out.
ไปที่ การแข่งแล้วเช็คดู ค้นเจออะไร
All right.
บ้างได้ครับ
See you.
แล้วเจอกัน ส่งข้อความหาแจ็คกี้ ฉันควรโทรหาใครดีถ้าจะแข่งรถ แจ็คกี้บอกว่าโทรหาเอ็ดเลยเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนฉันอีกที ในหัวมีแต่แข่งรถ ฉันจะบอกว่านายจะโทรไป โอเค เอ็ดนี่ไง โอเค
Yeah.
I'm Wei. Wei Shen.
ฉันเว่ยเว่ยเชน
You up for a race?
Yeah, sure.
นายจะแข่งรถไหม ได้ ถ้า นายไม่ห่วงเรื่องแพ้
Long as you don't mind losing.
นะ โอ้โห มีเหรอ เว่ยจะแพ้ ปลอดไป นี่ไง ที่พึ่งทางใจ มง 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 เรียบร้อย ไง ไม่ชนะให้รู้ไป นี่รถโคตรเท่ ไปพบเอ็ดกันเถอะ Let's go อุ้ย รถซิ่งจัด มาถึงแล้ว วัยรุ่นรถแต่งกันทั้งนั้นเลย 3 2 1 Ready go ไป ล้างท้ายเลย น เออ โอ้ย skill การขับรถนี้ไม่มีอยู่ โอ้ย ว้าว ถอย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  โอ้โอ้ จากล้างท้ายอยู่แล้วล้างท้ายเหมือนเดิม เขาไปนู่นกันหมดแล้ว ทันไหมเนี่ย บีบ รอเราแป๊บนึงนะเพื่อนๆเรากำลังตามพวกนายไป โอ้ยไอ้บ้ามันคว่ำมาตรงนี้ล่ะ เก็บมอไซค์ไป โอ้แซงด้วยเราจะไปเป็นที่หนึ่งให้ได้ เอ้ย ชน ชน สกัดคู่แข่งไว้หนึ่งคัน เป็นอันดับ4แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แบบ แทบไม่ติด คือ ขับยากอะ แซงได้ตอนไหนวะเนี่ย เขามีคน property damage ร่วงกราว ขอชนเลยจ้า ขอชนขอชนหน่อยจ้าขอชนขอชน เป็นอันดับหนึ่งแล้ว มาใครที่จะแซงมาเลย แซงไม่ได้หรอก ใช่ใช่ ที่หนึ่งครับผม
Good win.
แกโชคดีที่ไล่ตามได้
One in a
แต่โอกาสแค่หนึ่งในล้าน
Want a rematch?
อยากแข่งใหม่ไหม ได้แน่นอน ฉันจะโค่นนาย ถ้าพร้อมสำหรับการแข่งใหญ่ก็บอกแล้วกัน ทุกคนรู้ว่ากูคือนักแข่งที่ดีที่สุดในเมืองนี้ ทุกคนเลย
Oh yeah? I'll take you
งั้นเหรอ กูจะโค่นมึง ฮอตช็อต รอรถกูซ่อมเสร็จก่อน ส่งข้อมูลไปที่กรมตำรวจครับผม โอเค ใน EP นี้เราก็ขอฝากกันไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ อย่าลืมติดตามชมกันใน EP หน้า EP นี้อาจจะสั้นหน่อยว่าช่วงนี้งานเยอะมากเลยฮะ